เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอนอีกุลามึงเถียงคุณแม่แตงโมทำไมอีดอกเห็ด ขอขมากราบฝ่าเท้าของคุณแม่ผมคือปอร้องแงแงขอกอดขาแม่ของโมเห็นบักปอปาดน้ำตาเห็นสุภาพเลยไม่ด่าว่าอะไร แต่ตัดมาที่กระติกอีตุกติกเถียงฉอดฉอดเถียงยิกยิกแถลงไข แม่ถามมาแม่งรีบตอบปัดออกไป ผ่าน4 วันถึงมาไหว้ขอขมา มันติดใจมันฝังอยู่ข้างในหัวแม่ก็งงค้นจนทั่วอะไรหวาผู้จัดการภาษาหมาข้างดาราต้องโทรหายามลูกยาอันตรายนี่อะไรเอาลูกแม่ไปทิ้งน้ำถามย้ำๆเกิดอะไรอีฉิบหายแม่งก็ตอบบอกตำรวจเหมือนจะอายให้แม่นั้นรีบเดินไปที่สน.อ้าวอีหันตอบมาสิแม่อยากรู้ตอบแบบเดิมแกล้งยิ้มสู้อีหัวหมอหากเป็นกูถีบแม่งแล้วกูไม่รอขากระตุกขาแม่งอขออภัยแล้วก็จะฟาดมือใส่ที่บ้องหูพอมันมองพอมันสู้ทนไม่ไหว กระชากเลยหน้ากากมารสันดานควายอยากจะเห็นตอนใจร้ายตอนลุกตี คุณแม่พลาดไปแล้วแม่ยายไม่ตบยายไปปล่อยให้นั่งซบนั่งใกล้ผี เอาตีนยันแค่หนเดียวจบพิธี ฆาตกรหน้าสองสีอีจันไร มึงนั่นล่ะเก็บความลับไร้ความรักไร้น้ำตาอีใจยักษ์อีใจร้ายแม้แต่ปอยังร้องไห้ลูกผู้ชายยังบีบเค้นแสดงได้อย่างแนบเนียน คำว่าเพื่อนหมาตกน้ำหมายังช่วยไปยืนรุมไม่ห่วงสวยรีบดำเสียนผุดดำว่ายโยนห่วงยังด้วยความเพียรส่องมือถือลอยวนเวียนรีบว่ายดำมึงมีลูกได้ไงวะอีสันขวานผัวอยู่ไหนเอาออกงานกูขอถามอยากจะรู้นิสัยแม่งให้คนตามขุดประวัติอีนางงามเลียนแบบโม วันให้การเสือกใส่ชุดเลียนแบบเขาแปลกประหลาดหรือมึงเหงาชอบของโหล เรื่องเสื้อผ้าก๊อปปี้หมดแล้วถ่ายโชว์อิจฉาหรือคิดว่าโก้ก๊อปเขามาการร้องไห้เป็นประเด็นให้ขบคิดหากเสียใจยากปกปิดนะคุณขาจะเข้มแข็งหาอะไรอีมายาหากเสียใจเสียน้ำตาอย่างแน่นอนนอกจากมึงจะถีบเพื่อนลงแม่น้ำนอกจากมึงจ้องเหยียดหยามตบสั่งสอนนางสโนกับกุลาฆ่าตัดตอนเรื่องโบราณแต่เก่าก่อนในตำราเพราะใจดีเห็นกุลาโดนงูกัดฉีดเซรุ่มกันพิษสัตว์ที่กัดขา นางกุลาอัปลักษณ์ได้ชีวาไม่สำนึกแอบอิจฉาคอยหาทางพอสโหนไปอาบน้ำถอดวางชุดก็ไปลักอีมังคุดเหม็นสาบสางเอาเสื้อผ้าของสโหนมาแผ่กางแล้วก็รีบสวมใส่ร่างแกล้งแปลงกายเจ้าชายเห็นยายอีนี่ใส่ชุดสวยแต่รูปร่างเหมือนต้นกล้วยมีฝ้าไฝ ตัวตกแกละเป็นกลากเกลื่อนเรือนกระจาย ส่วนข้าทาสหน้าสวยใสผิวเรียบเนียน อีกุลาใช่กระติกอย่าสับสนกูนอกเรื่องกูเล่าวันไม่เสถียร อีกุลาก็รุ่งเรืองแอบตีเนียนว่าตนดีเรื่องเลยเพี้ยนสับเปลี่ยนคนกลอนตอนนี้แสนอึดอัดหลังฟังแม่เพราะอีติกมันไม่แคร์มันไม่สนเทียงฉอดฉอดพูดเหลิงเจิ้งอีหน้าทน ไม่น่ารักกราบสามหนก็ไม่มี ส่วนกระเทยอีแซนต้าก็น่าซีดตำรวจดันคอยจับผิดห้ามแม่งหนี ไหนช่วยโชว์การนั่งเรืออีตัวดี ไปแม่น้ำอีกสักทีทำให้ดูอีแซนต้าน่าสงสัยเป็นที่สุดหรือแตงโมโดนถอดชุดโดนตบหู แล้วตกหล่นที่หน้าเรือลองคิดดูเปลี่ยนตำแหน่งการต่อสู้บ้างปะไร ยายไปออยู่หลังเรือกันนานแท้ ส่วนหน้าเรือไม่ไปแห่ไม่สงสัย แล้วขวดไวน์การวางยาทำยังไง หยอดใส่แก้วตอนเผลอไผลให้อ่อนแรง การวางยาทำได้ที่ร้านอาหาร หรือบนเรือรอไม่นานเดินไม่แข็งจะมึนๆจะอื่นๆเพราะโดนแกง ลาลาเบลก็โดนแกล้งมอมจนตายที่แม่งหายไปเป็นวันหายทั้งแก๊งไปล้างตัวสิ่งแอบแฝงกันใช่ไหม อีโรเบิร์ตมึงอย่ามัวกำบังกายมึงอีกตัวแม่งเสือกหายไปหลายวัน หรือว่าแผลมันอันใหญ่อีโรเบิร์ตหรือรอยกัดใกล้ระเหิดอีหมูหัน หรือรอยข่วนมันเต็มหน้ามีรอยฟันอีโรเบิร์ตออกจากบ้านมาไวๆส่วนตัวกูก็มโนไปนอกโลกฆาตกรรมจนเลือดโชกกูสงสัย คิดไว้เลยแต่วันแรกกูแปลกใจ อีโรเบิร์ตมึงใช่ไหมฆาตกร อีกระติกปดไม่มิดมีอีกเรื่องว่ายน้ำเก่งเสือกนั่งซึ่งเสือกนั่งหอนว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่อย่างงอนคลิปมาเลยเปิดกันว่อนชาวเน็ตไทยไม่ไหวเปล่าแบกลูกสาวด้วยอีดอกตีขาด้วยอีหัวงอกหมดสงสัยนอกจากมึงเมาสุดฤทธิ์เมาสุดใจ เหมือนจงใจปล่อยให้ตายใต้น้ำวน เมื่อไหร่มึงจะสาบานกันยกแก๊งกูก็รอคำสาปแช่งออกดอกผล อีแซนต้าอีหน้าดุนั่นอีกคนพิรุธมากตำรวจค้นเกิดอะไร ชาวเน็ตไทยเก่งเหลือเกินอีแม่เอ๋ยส่วนยูเครนรัสเซียเสยชักไม่ไหว ประกาศรับสมัครด่วนพวกโอนไว ของเงินด่วนจากคนไทยให้กำลัง พวกสามกลีบโอนทันทีเป็นห่วงมาก พวกสลิ่มบอกลำบากระวังหลัง เพราะบางคนชอบปูตินบ้างหวงตัง เพราะปูตินนั้นเคยนั่งข้างเจ้านาย บอกน้อมนำความพอเพียงของเบอร์ 9 เคยมาเยี่ยมภาพสองเราหน้าสดใส เห็นจับมือมีรูปถ่ายไพร่กระจาย รักปูตินเลยไร้ใจกับยูเครน จบละมึงสงครามโลกปี 65 รับสมัครพลอาสาพระเนนเถน ศึกมาเลยเข้ากองพลทหารเกณฑ์ ใครสนใจรักยูเครนรีบบินไป อ้าวไอ้ตูบจุดยืนมึงมีไม่มี บอกเป็นกลางอ้าวอีผีอีหัวใส แม้พม่าตัวติดกันแล้งน้ำใจ โน่นยุโรปใครเป็นตายบอกช่างมัน รักเมืองจีนไงอีดอกรักเต็มอก รักปูตินต้องซูฮกต้องสังสรรค์ เห็นยักษ์ใหญ่ย่ำมดเล็กเอามีดฟัน บอกไม่เกี่ยวหรือไอ้ห่านแกล้งหลับตา เป็นเมืองพุทธแม่งเสือกแกล้งแล้งน้ำใจ ราชสารส่งตอนไหนคะคุณขา คนล้มตายส่งไปสิพระราชา นอนอยู่วังนอนแก้ผ้าหรืออย่างไร เป็นทหารภาษาหอกหรือไอ้ห่าน เขารบกันไม่ส่งสารช่วยแก้ไข หรือเลือกข้างยังไม่ได้หรือว่าอาย เผด็จการเหมือนกันไงหรือไม่จริง เสือกให้คนพรรคก้าวหน้าออกมาต้าน ส่วนไอ้เหี้ยรัฐบาลอีผีสิง นั่งอมสากค่ายทหารไอ้สามปลิง ไอ้สามปอไอ้หน้าลิงพระนคร ไหนว่ามึงเป็นองค์รามสามไตรภพ ต้องก้มกราบต้องเคารพหมายังหอน ยิงสอนเลยยิงสามดอกไปอวยพร ดับทุกข์เข็นดับไฟร้อนไฟสงคราม ที่พูดมาคือไอ้ตูบนะพี่น้อง มันยกตนมันหน้าจ่องรอคนหาม รามเกรียนบ้านมึงสิอ้างองค์ราม เปลี่ยนชื่อเลยเป็นสอนรามพระนารายณ์ จบตอนอีกุลามึงเถียงคุณแม่ทำไมอีดอกเห็ด
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี